มื้อนี้แลงวันอาทิตย์เด้อ เดี๋ยวนี้เจ็ดโมงแลง หาก็สิได้กินข้าว ไปเอาเป็ดมาเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดลาบสุกกับลาบเลือด โอ้ ห้าชั่วโมงคั่วเป็ดห้าตัว หาก็สิแล้ว อันนี้สิเป็นลาบสุก คั่วยังบ่แล้วนี่เฮ็ดกินซะก่อน เมื่อยแฮงขนาดเด้อมื้อนี้เด้อข้อย หาเวียกสู่ตัวเองเนาะ ขี่รถไปเอาไข่ลูกบ่ได้ไข่ลูกเพิ่นเอาเป็ดมา คั่วสองคนผัวเมียยังบ่แล้วปานนี้ เอาตั้งเจ็ดโต อันนี้สิเป็นเลือดแปลง ต้องแทสเบิ่งจานทำอิฐก่อนมันสิเป็นบ่ ข้อยเฮ็ดเองเบิดนี่ ซี้นนี่เราต้องปิ้งเด้อข้อยเฮ็ดนะข้อยบ่ได้เฮ็ดอันนั้น น้ำอันนั้นแปลงเลือดนี่ข้อยก็ต้มเอาน้ำกระดูก เลือดนี่ก็คั้นหัวสิงไคแล้วก็มาตอง ซี้นนี่เราต้องปิ้งเอา พวกหนังเครื่องในเราต้มแล้วเราก็มาซอย โทษเด้อคันผู้ใดบ่กินก็ได้ เลือดเป็ดข้อยแล้วแล้วเฮ็ดเลือดเป็ด คันผู้ใดบ่กินก็โทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้อยเฮ็ดเป็ดตัวผู้ ข้อยเอาเลือดหั่นน้ำปลาเจ็ดน้ำสิบสี่ บัดเวลาเรามามิกซ์ใส่เลือดเราก็เอาหนึ่งต่อหนึ่งน้ำหนึ่งเลือดหนึ่ง แข็งดีดีเด้อนี่นะ น้ำเอาเลือดข้อยก็ต้องต้มเอาน้ำกระดูกเฮ็ด ข้อยบ่ได้เอาน้ำล้าคือเขาเจ้าเฮ็ดเด้ ต้มหมด อันนี้มันเป็นซี้นกับเครื่องในสุกเบิดเลือดแต่เลือดดิบ เลือดข้อยก็มาคั้นหัวสิงไคซะก่อน คั้นแล้วเราก็มาตองให้มันละเอียด คันเฮ็ดพวกนี้นะมีแต่เฮ็ดกินเองข้อย คันคนอื่นเฮ็ดข้อยก็บ่กินเด้ เราบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใด ก่อนข้อยสิกินข้อยเอาเข้าตู้เย็นให้มันฆ่าคาวซะก่อนจั่งกิน เด้ เป็ดผู้ตัวหนึ่งได้เลือดหกจาน อันนี้สิเป็นลาบสุก เมื่อยเฮ็ดเป็ดนี่พวกเจ้าเอ้ย ข้อยเอาเป็ดมาเจ็ดโต คั่วห้าโตยังบ่แล้ว มีแต่สองผัวเมียพากันคั่ว ห้าชั่วโมงยังบ่แล้วจะเบิ่งดู